สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเอาขวานเก่านะครับผม Boy Scout เห็นไหมครับ ชัด Boy Scout of American นะครับผม พามนะครับผม เล่มนี้เดี๋ยวประวัติผมเอาใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ก็มีน่าจะ หกสิบเจ็ดสิบ ปีขึ้นนะครับ ด้ามนะครับทำใหม่นะครับ เป็นด้ามไม้พยูงนะครับผม ด้ามไม้พยูงนะ ผมได้มา สามพัน น่าจะ สามพันสี่ร้อย มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือ สามพันหกร้อย นี่แหละ แล้วก็ทำซองมาอีก สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครจะรับต่อนะ ผมก็ขาย ผมตั้งราคา สามพันสองร้อย ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็คือลดไปประมาณ หกร้อย นะครับผม ขี้เกียจเก็บไว้แล้วนะ แต่คลิปนี้ที่มาเอามาให้ดูคือผมจะทำความสะอาดนะครับ พอดีผมสั่งชุด ชุดนี้มานะครับ มันจะขัดผิวซาตินได้ ผมจะลองขัดสนิมออกนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะ ผมหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหมูหรือจ่า ว่าจะดีได้ขายไหมนะครับ หรือจะเลวไม่ได้ขายนะครับผมดีขึ้นนะครับผม แต่ข้อควรระวังนะครับ ก็คือว่าเวลาเราหมุนสว่านเนี่ยนะครับ ต้องให้มันเป็นไปตามคมนะครับ อย่าให้มันย้อนคม ถ้ามันย้อนคมเมื่อกี้มันจะมีจังหวะที่พอผมถึงคมปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวขัดเนี่ยนะครับ มันไปกินกับคมนะครับ ผมต้องให้มันตามคมนะครับผม ข้อควรระวังนะครับ เขาเรียกว่าขัดผิวซาติน แต่ผมสลับฝั่งนะแป๊บหนึ่ง อ่ะลองดูนะครับดูก่อนนะ นี่หลังจากขัดใช่ไหมครับมันก็เงาขึ้นมานะครับแต่ไอ้ที่มันดำๆลงไปลึกเนี่ยผมก็จะปล่อยมันนะครับจะเอาแค่นี้แหละผมว่าแค่นี้ก็ดูดีแล้วเปรียบเทียบกับอีกฝั่งนี้เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาฝั่งนี้นะครับผม อ่ะนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะ เห็นไหม โอเค ขาวขึ้นนะครับผมแต่ตรงนี้ที่ลงไปลึกๆก็ไม่ออกนะ ก็เดี๋ยว อ่ะสเต็ปต่อไปผมจะลองอันนี้ มันเป็นน้ำยานะครับผม จริงๆมันอาจจะไม่เหมาะกับสว่านอันใหญ่ๆนะเนี่ยผมว่านะอาจจะนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้แกนแกนเนี้ยนะครับมันเล็กค่อนข้างเล็กนะครับ มันไม่ใหญ่เท่ากับดอกสว่าน ทำไมมันควง ทำไมมันควง ลองดูซิลองลงน้ำยาซิว่าจะเป็นยังไงนะครับขัดเหล็ก เสียดาย มันสะท้อนกระแสงนะครับผม เห็นไหมแต่มันก็เงาขึ้นนะ แต่ก็ถึงไม่ คงไม่ทำถึงขั้นแบบเงาสะท้อนแสงเหมือนกับของใหม่ เพราะไม่งั้นมันต้องต้องปัดลงไปกินในเนื้อเหล็กนะครับ อันนี้ผมทำแค่นี้เพื่อที่ว่า ความเก่ามันจะได้ยังอยู่นะครับผม ใช้ได้เลยนะ ดีเลย ไม่ใช่ใช้ได้เลยนะครับ อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะลงน้ำยานะ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับ ลงน้ำยาแล้วนะครับผม พอเหนื่อยนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็ดีถมถืดแล้วนะครับผม แล้วมันไม่กินลงไปในตา ถ้าเกิดใช้กระดาษทรายปัดแรงๆนะครับ ผมกลัวว่ามันจะกินลงไปในตา และทำให้ตามันจาง ตราของความเก่าตรงนี้นะครับ ที่ว่าผมว่ามันสำคัญ <laughs> ก็ไอ้ตรงตานี่แหละ ถ้าตาชัด พวกขวานเก่าพวกนี้นะครับ ถ้าตาชัดนะครับ มันก็ ขายก็ยังพอได้ราคาอยู่นะนะครับ ราคาไม่ตกมากนะครับ แต่ถ้าตาโดนปัดสหายไปหมดนะครับ ผมว่ามันก็ เหมือนกับ เอ้ยขวานอะไรเนี่ย ขวาน ขวานโนเนมหรอ ขวานไม่มีชื่อหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แจ้งราคาไปแล้วนะ ตอนต้นคลิปนะครับผม ราคาที่แจ้งนะครับก็คือทั้งขวานนะครับ ทั้ง ซอง ทั้งส่งนะครับผม โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องมีดและขวาน ครับผม เดี๋ยวถ่ายหน้าปกแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ลืม ลืมครับ นี่ช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวโดนด่าอีกนะครับ ว่าติดต่อยากนะครับผม ก็มี Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์นะครับผม แอดไลน์นะครับ ถนัดให้แอดไลน์นะครับ เพราะว่าบางครั้งผมทำงานอยู่เนาะนะครับผม อ่ะ นะครับ ใครจะรับไปดูแลต่อนะครับ ใช้งานได้ผมเปิดคมให้แล้วนะครับผม ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เสียงฝนมาแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ